สวัสดีเพื่อนชาว StepGeek นะครับนี่อยู่กับนดุลแล้วก็คุณแม่นะฮะที่อยู่ด้านหลังฮัลโหลนะฮะวันนี้เราอยู่กับการนะฮะแกะกล่อง htc U11 นั่นเอง เรียกว่าที่ไต้หวันเนี่ยหาซื้อยากมากๆเลยทีเดียวไม่ใช่ว่าเอ้ยมาถึงนี่ปุ๊บจะหาซื้อได้ทุกอย่างไม่ใช่ นะฮะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราลองแกะกันเลยดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ จริงๆคือจะบอกว่าแค่กล่องเนี่ยก็ดู โอเคอะเราชอบอะ นะฮะนี่ก็จะมีตัวเครื่องนะฮะหนึ่งอันนะฮะเกือบหล่นแต่ไม่หล่นนะจ๊ะ ตัวเครื่องนั้นดูดีมีชาติตระกูลมากๆนะฮะ มันดูแล้วค่อนข้างสวยงามมากๆคือดูแล้ว มีตังอะ ตามสไตล์เลย แต่ว่าตัวนี้มีความพิเศษคือมันบีบได้ฮะบีบเพื่อ รับเซ็นเซอร์นะฮะบอก Set up Edge Sense นะฮะก็คือการบีบนั่นเองเดี๋ยวเราได้ดูในรีวิวแน่นอนว่าเป็นยังไงนะฮะแต่ตอนนี้ไม่ได้ดู จุดเด่นตัวนี้คือกล้องหน้าสวยมาก สวยมากๆน่าจะสวยสุดตั้งแต่จับ HTC มาแล้วก็น่าจะใกล้เคียงกับ Oppo ด้วยนะฮะตัวนี้สวยมากๆ แต่ว่าถามว่าใกล้เคียงคือได้ความสว่างแต่ว่าโหมด Beauty อะไรเนี่ย ยังสู้ Oppo ไม่ได้นะฮะ คุณแม่อยู่ในกล้องด้วยนะฮะฮัลโหล นั่นฮะคุณแม่สนุกไหมฮะที่ไต้หวัน
สนุกค่ะ
สนุกเนาะ นี่ฮะ คุณแม่รู้ไหมครับว่า HTC เราหาซื้อยากมาก
ยากมาก แล้วเดินอยู่ตั้ง3 วันกว่าเราจะได้
แทบคลั่งนะฮะตัวนี้ก็เป็น
หาทุกที่
ชาร์จเร็ว Quick Charge 3.0 และตัวนี้แถมหูฟังมานะฮะหน้าตาเหมือน HTC 10 เลยแต่ยังไม่ได้ลองนะฮะไม่ได้แกะอะไรเลย ที่สำคัญที่นี่ก็จะมีเคสมาให้ด้วยฮะคุณแม่ ยอดเยี่ยมมากๆโอ้เป็นเคสพลาสติกที่ปกป้องอะไรชีวิตเราไม่ได้เลยครับคุณแม่
แถมมาด้วย <laughs>
คือหล่นน่าจะพินาศเลยทันที
ของแถม
นะแล้วตัวนี้ก็ไม่มีรูเสียบหูฟังด้วยคุณแม่รู้ไหมฮะ เมื่อไม่มีรูเสียบหูฟังก็จะต้องใช้ตัวแปลงซึ่งเขาก็แถมมาให้หนึ่งอันตรงนี้ นะ อ่ะอันนี้คุณแม่หลังจากที่ คุณแม่น่าจะได้ยินชื่อ HTC กับเรามานานมากๆแล้วเพราะ
ค่ะได้ยิน
ว่าเราเป็นคนชอบพูดนู่นพูดนี่ให้ฟัง มันสวยไหมสีน้ำเงินสวยเนาะ
สวยสีน้ำเงินสวยมาก สีนี้หายาก
ใช่สวยมากๆสีน้ำเงินคือเดี๋ยวนี้มือถือมันก็มีแค่ขาวดำทองชมพู มันน่าเบื่อ
แดง
แดงนี่น้อยมากนะแต่ว่าปัจจุบันนี้พอ iPhone มีสีแดงก็
แต่ HTC สีนี้สวยมากนะ
สวยมากสวยมากสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินน้ำทะเล
ไม่ใช่น้ำทะเลแล้วแม่นี่น้ำ
เอ๊ะอันนี้บลูหรือเปล่า
อันนี้คือน้ำเงินน้ำเงินเลย น้ำเงิน
น้ำเงินกรมท่า
ไม่กลมท่าด้วยแม่
น้ำเงิน
น้ำเงินน้ำเงินเลย
น้ำเงินน้ำเงิน
แล้วขอบก็เป็นสีน้ำเงินด้วยนะสวยมาก
เวลาใครซื้อไปก็จะมีเงิน
อ่ะ
มีเงินเหมือนกัน
จะดีแล้วแม่ คนอันนี้เขาบอกคนที่แบบมีอายุแล้วจะเริ่มเชื่อเรื่องดวงชะตานะฮะ อ่ะ นี่ก็คือการแกะกล่องของ htc U11 นี่ครับคุณแม่ก็เดี๋ยวรอดูรีวิวกันนะเร็วๆนี้ไปแล้วบ๊ายบาย คุณแม่ฝากบ๊ายบายกล้องหน่อยฮะ
บ๊ายบา
เยี่ยมฮะ
ย